ยังไม่เข้ายังไม่เข้าอ่ะอ่ะจับยกขาสูงๆลูกอ่ะยกยกอ่ะอ่ะยกยก อ่ะ อ่ะยกขาอ่ะ กินได้ อ่ะ อ่ะยกขาสูงๆลูกยกขึ้นยกขา อ่ะจับยกขาสูงๆเออ อ่ะยกอ่ะยกยก อ่ะ ผู้ปกครองของเรากินได้เก็บได้ไหมคะเก็บได้ไหม อะไรกัดโอ๊ย อายกยกขาสูงๆค่ะ อ๋อยกขาสิอ๋อยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก อายก อาเกมนี้อาจจะมีหงายหลังได้นะคะถ้าเกิดยกขา จะได้กินไหมนะ กัดเลยลูกกัดเลยอ่ะกัดอ่ะกินให้หมดกิน อ่ะ เอาใครยังกัดไม่ได้ใครยังกัดไม่ได้เอาใครยังไม่ได้กิน
อันไหนใครยังไม่ได้กินมันคะ เอออย่างนั้นเลยค่ะ ถ้าส่งตัวไม่ได้นักเรียนกอดจับกันได้นะคะ อ่าหมดแล้วนะคะ หมดแล้วหนึ่งท่านนะคะเหลืออีกสี่คนนะคะ ยังไม่ได้กินเลย อ่ะคุณจิ๊บคุณจิ๊บสู้ไหม
ค่ะ อ่ะถ้าเกิด อ่ะคนสุดท้ายนะคะรบกวนคนสุดท้ายอ่ะเอาถ้วยไว้บนศีรษะของตนเองค่ะ เอาไว้ ไว้ จะเหลือไหมแค่นั้นแหละ ไว้ อ่ะเราจะมาดูกันนะคะว่าใครจะรักษาแป้งในทีมของตัวเองไว้ได้เยอะที่สุดนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วอ่ะคนคนแรกนะเตรียมตัวได้ค่ะอ่ะเตรียมตัวอ่ะจับถ้วยขึ้นมาอ่ะจับถ้วยขึ้นมา เอาเอามือโกยเอามือโกยอ่ะ หมดหรือยังหมดหรือยังอ่ะยังไม่หมดยังไม่หมดเดี๋ยวผลประกอบการก่อนนะมีแป้งเยอะไหม
หรือว่า ไปหาหมอ มีบ่นอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลา
อ่ะหมดแล้วใช่ไหมคะอ่ะหมดแล้วอ่ะหมดแล้วหมดทุกทีมแล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเอากล้องหรือเปล่า อ่ะถ้าแต่งตัวสวยแล้วอ่ะไหนโชว์ step หนึ่ง step ให้ดูหน่อยค่ะ อ่ะใครไม่โยกไม่ให้ลงนะ อ่ะเอวอยู่ไหนเอวมาค่ะ อ่ะไหนขอดูทีมที่สองไหนแป้งทีมที่สองอยู่ไหน อ่ะใส่เอวอีกอ่ะอ่ะโชว์เอวหน่อยค่ะอ่ะสวยแล้วต้องโชว์อ่ะ ตอนนี้เราก็ได้ผู้ชนะแล้วนะคะเป็นทีมของ ทีมของผู้ปกครองนั่นเองค่ะขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ อ่ะเห็นไหมหนูชวนเล่นเกมไม่มาไม่อยากลงเลยเนี่ยเต้นบนเวทีเนี่ย ฮะ อ่ะ อ่ะก็ขอขอบคุณผู้ปกครองมากๆเลยนะคะอ่ะต่อไปจะเป็นการมอบรางวัลนะคะให้กับผู้ที่ชนะและผู้ที่เข้าแข่งขันนะคะอ่ะเชิญรับ